ถ้ามันจะมาขนาดนี้ก็ต้องจัดซะหน่อยแล้ว โอ้โห รู้สึกว่าหลายกระบอกแล้วนะที่แบบโดดตึกมาแล้วก็ยิง <laughs> เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ เดอะ เบส นะครับวันนี้มาเจอกันในเกม Call of Duty Mobile เช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นวันนี้ผมอาจจะพูดไม่ค่อยดังนะครับเพราะว่าอยู่ข้างนอกนะครับผมและก็อย่างที่ทุกคนเห็นไปนะครับซึ่งมันเป็นอ่าปืนกระบอกใหม่ระดับ Legendary อีกแล้วนะครับนั่นก็คือปืน SKS นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้ที่ผมอยากได้เพราะว่าผมอยากจะไปแบบลองเล่นใน เอ็ม พี ดู เพราะว่ามีเอ่อเห็นบางคนเขาใช้กันแต่ว่ามันใช้ยากมากๆนะแต่ว่าลองใช้เล่นๆดูนะครับและที่สำคัญเลยคือ SKS ผมเล่นบ่อยมากใน บี อาร์ นะครับก็เลยอยากที่จะจัดมันมาสักหน่อยนะครับผมก่อนอื่นทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับมาฮะอ้าวไม่ใช่ อ่ะจริงๆอันเนี้ยผมคิดว่าจะมารีวิวเลยนะแต่ว่าผมมีหมดแล้วนะครับถ้าใครอยากเห็นสองกระบอกนี้นะก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับแต่วันนี้ที่เราจะมาดูเลยก็คือนี่ครับ โอ้โห คือมันเท่มากๆเลยว่ะทุกคนถ้ามันจะมี skin SKS อยู่หนึ่งกระบอกกระบอกแรกของมันใช่ไหมก็สู้เจ้าตัวนี้ไม่ได้จริงๆครับเดี๋ยวผมให้ดูครับนี่ฮะ กระบอกแรกของ SKS นะครับ มันมาพร้อมกับตัว skin อีกาอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าผมคิดว่ามันมันมันสวยสู้อันใหม่ไม่ได้จริงๆครับอ่ะดูวันนี้ฮะ ไม่ต้องดูตอนเปิดตัวแล้วดูตอนนี้เลยคือมันเท่มากเท่จัดแล้วไม่รู้ว่ามันจะมีตราสัญลักษณ์อะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวผมต้องไปทดสอบดูว่ามันเป็นยังไงนะครับเวลาที่เราใช้จริงๆนะแล้วก็ skin นี้นะครับไม่ใช่ skin ที่แบบว่าเพิ่มเอฟเฟกต์การสังหารนะครับผม ก็จะแสงสีประมาณนี้อยู่ตลอดเวลาเลยนะครับเอาล่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมทุกคนครับเดี๋ยวผมขอตัวไปเติมก่อนแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะเติมเกมคุ้มๆนะครับผมทุกคนก็อย่าลืมเข้าไปเติมที่
ละหรือว่าจะเป็น
Over Top Up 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 ร้านเติมเกมที่โคตรจะคุ้มสำหรับใครที่เป็นสายเติมมีทั้งความสะดวกรวดเร็วปลอดภัยและวิธีการเติมก็ง่ายๆตามสไตล์ครับแน่นอนวิธีที่หนึ่งทุกคนก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอที่ทุกคนรับชมอยู่จากนั้นก็เลือกแพ็คที่ทุกคนอยากเติมจากนั้นก็โอนเงินตามจำนวนและสุดท้ายก็ส่ง ไอ ดี ให้ทางร้านเติมแค่นี้ทุกคนก็รอ ซี พี เข้าตัวได้เลย spoil ให้นะครับแป๊บเดียวและในตอนนี้ร้าน Over Top Up ก็มีโปรโมชั่นใหม่เริ่มต้นตั้งแต่หลักร้อยแล้วอย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับคุ้มกับเติมในเกมเยอะมากและถ้าใครสนใจก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยมันง่ายไหมเลยครับน้องสาว
ไปสิครับ รออะไรอ่ะ
ครับหลังจากที่เติมเสร็จมาแล้ว <laughs> นี่จริงๆผมก็เติมทิ้งไว้แล้วนะครับตอนนี้มีอยู่ สามหมื่นเก้าพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ซี พี นะครับใครที่อยากจะสุ่มนะครับผมเดี๋ยวผมจะพูดตอนที่ผมเปิดเสร็จดูอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ทุกคนลองมาหักล้างดูว่าผมเสียกี่ ซี พี นะครับไปครับหนึ่ง ซี พี แรกครับไม่ต้องเสียเวลาอยากได้มากครับดูไปทีละอย่างแบบนี้เลยแล้วกันนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นดอทห้าสิบป่ะ ดอทห้าสิบ จี เอส ครับผมแววเทจัดต่อไป ยี่สิบห้า นะครับ ได้ส่วนลดมาสองรอบแล้วครับ <laughs> คุ้มจัดนะครับ ได้เป็น wingsuit นะครับ ต่อไป เก้าสิบ ครับผมไม่มีส่วนลดแล้วนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น charm เนี่ยผมขอดูหน่อยดิ เป็นมีดเสียบลูกตาครับผม โอ้โห เถื่อนมาก ต่อไป หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ Calling Card สามร้อยหกสิบ ครับ ตัวละครอ่ะไม่ใช่ ก็จะเป็นท่าทางนะครับ โอเค เหลือกี่อย่างอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าอย่าง โอเค เดี๋ยวนะ มันต้องใช้ step อะไรสักอย่างหนึ่งจึ๊บปั๊บเจ็ดร้อยปืนมา โอ้โห มอเตอร์ไซค์ครับ แหมมันเล่นผมแล้วว่ะ step นี้ครับ กดที่ปืนรัวๆ กดที่ปืนรัวๆพันสองครับ มาแน่นอน อุ้ยแต่ที่นะกระบอกอะ ตะเกียบเท่มากทุกคน เหลือปืนตัวละคร ต้องมี มันต้อง มันต้องมีวิธีดิ ต้องมีวิธีที่มันปืนออกมาดิ โอ้โห มาแล้วครับ ไอ โอ เอส เจ็ดเก้า ยู ใช่ปะ เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ด โอ้โห ดูยังไงวะเนี่ย โอเค ตัวละครกับปืน ตัวละครกับปืน ขอละ ขอปืน ขอปืนมาเลย เฮ้ย เฮ้ย ตัวละครเท่มาก เฮ้ย ทุกคนตัวละครสวยเลยอะไม่มีไม่ได้แล้ว สามพันเก้าร้อยครับ เหมาอีกแล้วครับผม โอ้โห จัดจ้าบกันไป ว้าว มาแล้วครับผมสำหรับ SKS ระดับ Legendary กระบอกใหม่นะครับ แต่เมื่อกี้ผมสนใจตัวละครมากกว่าวะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมขอตัวลองดูตัวละครก่อน คือมันเป็นตัวละครใหม่เลยนะทุกคน โหดูดิ เท่มากอะตัวละครตัวนี้เท่มากจริงๆเหมือนทุกคนเท่เลยนะ ผมชอบอะหรือว่าตัวละครนี้ผมจะใช้บ่อยอีกแล้ววะเนี่ย โอเค ต่อไปก็เป็น SKS นะครับ อยู่ในสาย Marksman นะครับ โอเค ปึ้ม โดยที่ของแต่งผมก็จะแต่งเหมือน sniper ปกติเลยแล้วกันนะครับ แต่ว่าจะไม่ใส่กล้องเล็งนะทุกคน โอเค ผมก็จะลองแต่งประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ charm แล้วก็ลอง camo ให้ทุกคนดูด้วยครับว่ามันสวยขนาดไหนนะครับ เวลาที่ อยู่ใน skin นี้สีทองนี่ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะครับ ก็สีนี้อุ้ยสีนี้เท่ครับ คือแสงมันจะโผล่ออกมาเยอะกว่าปกติครับผม ส่วนสีเงินเหรอ ก็ปกตินะครับ เพชร เฮ้ยแต่ผมชอบอันนี้สุด เอาจริงๆผมชอบสุดเลยนะครับ ก็จะมีเรื่องของลาย season ด้วยนะครับ ลาย season อย่างเจฟอย่างเอออย่างจ้าบเท่มากทุกคนดูดิ ก่อนอื่นนะครับผมเมื่อกี้ ที พี ผมเหลือเท่าไหร่นะครับ ลองย้อนไปดูแล้วตอนนี้มันเหลืออยู่ สองหมื่นเก้าพันสามสิบเอ็ด นะครับ ก็เสียไปประมาณหมื่นหมื่นกว่านิดๆนะครับผม มาฮะ เราไปดูเอฟเฟกต์สังหารอะไรกันก่อนดีกว่านะครับผมทุกคน แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะผม อ่าจะไปเล่นใน rank นะตาหนึ่งแต่ว่าผมผมบอกได้เลยว่าไม่ต้องคาดหวังอะไรใน rank ผม <laughs> ผมรู้สึกว่าเล่น SKS ใน rank ยากมากนะผมไม่เคยใช้แบบจริงๆจังๆเลยด้วยนะครับ ก็นี่ก็จะเป็น skin นะครับผม ว้าว แต่ผมปรับกราฟิกเป็น low ทุกคน แต่ไม่เป็นไรนะทุกคนสามารถดูใน Lucky Draw ได้นะครับ แต่มันก็เห็นชัดสวยเหมือนกันนะครับ มา เดี๋ยวลองไปยิงดูสักหน่อยแล้วกันว่าเอฟเฟกต์เป็นยังไง เดี๋ยวขอเสียงปืนก่อน เสียงมันจะแบบตุ้งจิ๋วตุ้งจิ๋ว <laughs> เหมือนจะเป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์นิดนึงเนี่ยประมาณนี้นะโหยิงยากนะเอาจริง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมขอซ้อมมัน เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ลืมไปเลยว่าเอฟเฟกต์เป็นยังไง เอ๊ะมันจะบังทำไมเนาะ มันก็จะเป็นเอฟเฟกต์แบบ เฮ้ยแต่ว่าความเร็วกระสุนมันรู้สึกว่ามันช้านะ แต่มันแรงอยู่นะครับทุกคนเอาเรื่องอยู่เอฟเฟกต์ก็ไม่รู้ดิทุกคนแต่ว่าตรงด้ามปืนนะทุกคนเห็นไหมเดี๋ยวผมจะกดให้ดูตรงท้ายปืนนะครับ เดี๋ยวมันก็จะโชว์นี่เห็นปะมันอยู่ข้างล่างๆนะครับตรงจอแสดงผลอันเนี้ยก็ไม่มีอะไรที่แบบโชว์เป็นกิจลักษณะนะครับไม่มีอะไรเลยด้วยซ้ำ แต่แรงนะเอาจริง โอ้ยเอาวะ มันอยู่ทุกคนเอาเรื่องอยู่นะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ คือ รู้สึกว่ากระสุนมันช้าแล้วมันกดค้างไม่ได้เราต้องกดทีละนัดนะครับความยากของมันก็อยู่ตรงนี้นะทุกคนมันไม่สลับเกิดหรอวะเนี่ยผมอยากลองยิงแบบไกลๆดูบ้างอะทุกคนแต่เอฟเฟกต์แบบไม่ค่อยละการตาเท่าไหร่นะครับเอฟเฟกต์ก็ ธรรมดามาก แต่รู้สึกว่ายิงประมาณสองนัดนะครับ เฮ้ยยิงไม่โดนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวสองนัดครับ ไม่สองว่ะ คนมันไม่ได้สองว่ะมันน่าจะประมาณสามนัดแต่ถ้ายิงโดนอกหรือว่าโดนหัวบางทีโดนหัวก็น่าจะนัดเดียวหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะไปลองยิงหัวดูแล้วกันนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าจะเล่นได้แรงไหวหรือเปล่าอ่ะทุกคนหลอนๆอยู่นะ หัวนัดเดียวครับ หรือว่ามัน โอ้ยเลือดมันน้อยครับตัวนี้ โอ้โหหัวนัดเดียวอย่างนี้ต้องเล็งหัวแล้วแหละ นี่เป็นไง เอาว่ะเอาว่ะผมมีสเต็ปว่ะ ยิงหัวนี่ยากมากเลยนะเอาจริง SKS อะ ไอ้ย ไอ้ย ยิงโคตรยากแล้วบอทมันเดินแบบงงด้วยดิ โอ้หัวนัดเดียวจริงว่ะทุกคน เอาเป็นว่าผมไปเล่นในแรงค์ผมจะยิงแค่หัวเลยแล้วกันน่าจะเดือดมากๆเลยนะ ยิงตรงช่วงคอก็ประมาณสองนัดนะครับผมทุกคน โอ้ยเอาเรื่องครับ หัวเน้นๆหัวเน้นๆหัวเน้นหัว เนี่ยผมกลัวเวลามันเดินอย่างเงี้ยอันตรายมากเลยนะกดผิด บอทเดินงงมากผมคิดว่าบอทเดินงงกว่าคนอยู่นะทุกคน โอ้ยอยากยิงรัวๆดูบ้างมา โอ้โห เถื่อนจัด ไม่ทัน ผมบอกได้เลยว่า นัดเดียว นัดเดียว นัดเดียวพอ ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปลุยแรงสักตาหนึ่งแล้วกันนะครับไม่ไหวแน่นอนนะครับแต่อยากลอง <laughs> Let's go โอ้โห โอ้ my god เดือดจัดจัดด่านใกล้แบบนี้ผมบอกเลยว่าตายโหง อย่าไปหยอกนะทุกคนระดับเราแล้วคิดจะเล่นก็ต้องเล่นนะฮะอย่าไปกลัว โอ้ยยิงยากว่ะทุกคน โอเคสวย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหดูดิโอเคบู๊เลยแล้วกันนะครับทุกคนเฮ้ยผมเกิดอีกฝั่งป่ะไหนวะ ตีเป็นไงเป็นไง ตีเป็นไง เฮ้ย ตีเป็นไง ตีเป็นไงได้หมดครับยิงอย่างเดียวไม่เสียวไม่รู้ไม่สนยิงอย่างเดียว โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ <laughs> ยิงเอามันเฉยๆเลยทุกคนผมคิดว่ายังไงก็แพ้ว่ะ เพื่อนเข้ากันไม่ได้เลยนะครับ นี่ เอ้ยเชี่ยโอ้โหสไลด์มาติดมันพอดีครับทุกคนโอ้ไม่ได้ไม่ได้มุมนี้ ระเบิด ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพวกใจเย็นใจเย็น ใจเย็นของมันเล่นยากอะเนาะให้ทำทรงก่อนได้เปล่า <laughs> เล่นยากจริงเหรอทุกคน ไหนไปไหนโอ้โหอย่าให้ผมขึ้นบอกเลยอย่าให้ผมขึ้น โอ้โหยิงได้ว่ะเอาว่ะทุกคนเล่นได้ว่ะแต่เล่นยากจริงเอาแล้วผมเอาอะไรมาเนี่ยถ้าใครอยากรู้ว่ายากแค่ไหนก็ลองไปเล่นเองนะแล้วทุกคนโอ้โหแล้วทุกคนจะรู้ว่าความยากจริงมันเป็นยังไงของ SKS เฮ้ยแต่แต่เอาว่ะแต้มมาว่ะแต้มมาว่ะโอ้โหยิงได้ยิงได้ บอกเลยรีวิว SKS ครับผม อุ้ยอีกนัดเดียวโอ้โหทุกคนขาดอีกนัดเดียวแต่กระสุนหมดครับ <laughs> เฮ้ยไอตัวนี้ เองใช่ไหมเมื่อกี้เอ้ยชิบหายแล้วโอ้โหโดนรถครับตอนนี้ผมเอาไมค์ไว้ต่ำมากนะทุกคนก็เลยอาจจะมีเสียงแบบหายบ้างนะเพราะว่าผมผมเอาไมค์มาตั้งอีกที่หนึ่งนะครับผมมาทำงานอีกที่ขาตั้งไมค์มันไม่ไหว ไปข้างหลังเลยเลยก่อน กระสุนหมด โอ้ย ถ้าเป็นปืนกลนะมันไม่เหลือแล้วนะเมื่อกี้เอาเพื่อนเข้าให้ได้เพื่อน โอ้ยเกือบตาย เกือบตาย เกือบตุย <laughs> ได้วะยิงยากจัดจัด เฮ้ย สวยเพื่อน เจ็ดวิก็ได้เว้ย สวย สวยงามรามแช่ เอ โอเคไปอยู่ข้างบนก่อนแล้วกันนะครับ โถ่เอ้ยไม่เห็นโอ้ย โถ่เอ้ยตอนเราเล็งมันไม่มานะตอนเราไม่เล็งมันมา โอ้โหหลังมาครับเข้ายากมากอะเข้ายากมากแพงเข้าไม่ได้เดี๋ยวเพื่อนช่วยกันเออไหวเปล่าเพื่อนเลิฟเอ้าใครโดนเธอไหมผมวะเฮ้ยเชี่ยละ โถ่เอ้ยเฮ้ยแต่มีคนจับไปอยู่อะอยากเล่นเหรอเพื่อนมันเล่นยากนะเตือนละ โอ้ย อุ้ย อุ้ยอีกนัดเดียวเพื่อน สวย <laughs> ไปโดนไปโดนกับป้อมปืนมันจะไหวยังไงนะเพื่อนเฮ้ย ไอ้ เกิดไม่ได้ ตอนนี้ผมผมยิงไปเท่าไหร่แล้ววะเนี่ยยี่สิบเอ็ดคิวเออก็ยิงได้อยู่นะ โอ้ยิงยาก โอ้โหมันรอเลยว่ะมันรู้แล้วดูปืนมันดิ โอ้โห เออแต่ผมก็คิวได้อยู่นะเอาเรื่องอยู่นะไม่ได้คาดหวังอะไรขนาดนี้นะแต่ก็พอได้อยู่เอ้ยโอ้โห ไอ้นัดหัวนัดเดียววะ เฮ้ย ไอ้ปืนเบิ่มอีกแล้ว อืม โอ้โหข้างหลังก็มีครับข้างหลังก็ยิงผมสลับแล้วว่ะเฮ้ย อะไรโอ้โหมาเกิดบ้านมันเฉยตกใจฮะโอ้โหดูดิมันทำร้ายร่างกายผมเกินไปแล้วทุกคนไม่น่าไหวครับรอบนี้ยังไงก็แพ้ โอ้เรียบร้อยลาก่อนเออโอเคผมก็รีวิว skin ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ SKS นะครับคือมันเล่นใน rank ยากจริงทุกคนนี้ใครอยากจะไปลองเล่นลองดูลองดูและจะรู้นะครับว่าความมันและก็ความทะเยอทะยานมันเป็นยังไงนะครับผมโหเล่นมันมากเล่นมันนะแต่ว่าเล่นยากนะครับรู้สึกว่าเสียเปรียบมากไปโอเคก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับใครอยากให้ทำคลิปอะไรคอมเมนต์เข้ามานะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ